สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องเด็กน้อยมาตัดผมนะคะ ถ้าปกติร้านเราจะเงียบนะคะ ไม่ค่อยมีเด็กเด็กวัยรุ่นนะคะ เขาไม่ค่อยมาตัดกับเรา เขาคงคิดว่าเรา พูดถึงเราก็แก่จริงๆแล้วเนาะ <laughs> เด็กน้อยเขาก็จะไปตัดกับร้านที่แบบเขาวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอดีพรุ่งนี้เขามีไฟบังคับ คุณครูจะพาเด็กนักเรียนไปเที่ยว ไฟบังคับ เด็กก็เลยไหลมาที่ร้านเราประมาณเกือบ10คนได้มั้งคะเดี๋ยวเรามานับกันดูนะคะ นับกันดูว่าวันนี้เราได้กี่บาท หัวละ40บาทนะคะทุกคน เด็กเด็กนักเรียนนะคะเราตัดหัวละ40บาท ก็ตัดทรงนักเรียน ตัด skinhead ตัดรองทรงสูงรองทรงกลางได้ค่ะ แต่รองทรงต่ำเราขอบายค่ะ เพราะว่าเราไม่เก่ง ต้องยอมรับตัวเองนะคะว่าเราไม่เก่งเราก็ตัดตามที่เราถนัด เราลองมานับดูนะคะ40 60 80 100 120 140 106 108 200 260 260 360 460นี่นะคะ460 460ตัดเฉพาะผมเด็กนักเรียนนะคะ อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนากันนะคะทุกคน เป็นอาชีพอิสระที่เราทำอยู่กับบ้านได้ เราสามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ ทำงานสวนได้ ทำงานบ้านได้ ถ้าลูกหลานคนไหนที่ไม่สนใจเรียนเรื่องด้านอาชีพสายสามัญโดยตรง ก็แนะนำให้มาเรียนสายอาชีพเสริมสวยตัดผมชายกันได้นะคะ ดูซิวันนี้เราทำงานประมาณเด็กนักเรียนเลิกเรียนก็เริ่มเจอกันมาเนาะประมาณ4 โมงกว่าๆก็ได้อยู่400กว่าบาท ถือว่าโอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ